ต่อไปลำดับที่สี่ครับได้แก่คุณสุพนัท คำสิงห์นะครับทำเวลาไปที่หนึ่งชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาทีห้าสิบแปดวินาทีครับ
ค่ะและลำดับที่สามค่ะคุณปฏิญาณอ่อนบุญมาค่ะทำเวลาไปที่หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาทีห้าสิบสามวินาทีค่ะ
ต่อไปลำดับที่สองนะครับได้แก่คุณทิติพงษ์ชัยมาศครับทำเวลาไปที่หนึ่งชั่วโมงสามสิบสี่นาทียี่สิบวินาทีครับ
และลำดับที่หนึ่งค่ะในส่วนของฮาล์ฟมาราธอนนะคะชาย ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปี คุณสุริยะมุนตะทุมค่ะทำเวลาไปที่หนึ่งชั่วโมงสามสิบเอ็ดนาทีห้าสิบเก้าวินาทีค่ะ ยังคง